พี่ผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยผมบริการ Nexter นะครับผมในเกม FIFA ยี่สิบ นะ ผมต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะผมที่หายไปอย่างยาวนานนะ แต่ผมจะเริ่มใหม่นะ เริ่มแบบ เริ่มผู้จัดการใหม่นะ เพราะเซฟมันหายครับผมเซฟลีดยูไนเต็ดมันหายไปนะ ผมต้องขออภัยด้วยนะ ก็เลยจะเล่นใหม่เริ่มเริ่มต้นใหม่อีกแล้วเหรอผมบอกยังไม่ได้จบเลยนะมันเล่นใหม่อีกแล้วเหรอ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็จะมาเล่นอีกรอบนึงจะเปลี่ยนเป็นไอ้นี่นะครับ ทีมใหม่เลยผมจะเป็นนี่แบบผมที่เล็งผมเล็งไว้นะน่าเป็นทีมเลสเตอร์ซิตี้ครับผม ทีมคนไทยแหละเฟี้ยวๆหน่อย ส่วนผู้จัดการทีมผมก็จะเอาแบบ อ่า เอาคน คนไหนดี คนนี้แล้วกันนะน่าออกแต่ไทยดิ แบบเหมือนทรงนักมวยอ่ะแต่มาเป็นโค้ชฟุตบอลนะครับ เฮ้ยผมก็ตั้งชื่อเสร็จนะ ชื่อ BigGuy นะผม BigGuy ก็คือชื่อผมมันเองนะ แล้วก็สัญชาติไทยนะครับผม มาคุมเลสเตอร์ซิตี้นะครับที่ผม ก็ทีมที่ผมเลือกอย่างที่บอกไปครับผมผมจะเป็นเลสเตอร์ซิตี้นะครับเลสเตอร์ซิตี้ก็อ่า ไหนวะเลสเตอร์ซิตี้อ้าว เนี่ยผมเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมก็ มีประวัติอะไรนิดหน่อยนะ มีประวัติขวามือครับผมเลสเตอร์ซิตี้ฟอร์เลสเตอร์ซิตี้ครับ เกิดขึ้นเมื่อปีหนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ครับผมนี่แหละแปลแค่นี้แล้วผมโอเคเจอในเกมครับผมเฮ้ยผมมานะฮะผมก็ไม่ผมบอกก่อนนะผมไม่ได้เล่นแมตช์ pre-season นะผมเพราะผมไม่ได้เกียจเล่นนะผมรอเล่นลีกดีกว่าผมอยากเล่นลีกมากกว่านะเดี๋ยวมาดูตัวของเราก่อนว่ามีใครบ้างมีเมดิสัน มีนี่ครับผมคุดฮูลี่อะไรไม่รู้เตเลมองครับผมเอ็นดีดี โซยุงนะครับผมอันนี้ไม่อัพนะ แต่มันโหดแล้วนะผม แต่ยังไม่อัพ เนี่ยผมว่าจะเอาเมดิสันเล่นนี่นะ ขอจัดเลยนิดหน่อยครับแล้วก็เอาเอ่อสองคนนี้ ใครฟอร์มดีไอ้นี่ดิมันชื่อบันอะไรวะเฮฟวี่วันอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้นะครับ ประมาณนี้แล้วนะเดี๋ยวผมจะซื้อใครเพิ่มเดี๋ยวลองลองคิดดูอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมไปหาตัวซื้อเอาแล้วซื้อใครดีนะ ไว้ผมตัวที่ผมตัวที่ผมสนใจนะผมก็มีเนธานอาเก้กับโทบี้อันเดอร์ไวเลลนะครับผมสองตัวนี้นะครับที่ผมสนใจที่มาเสริมแก่งกองหลังสักหน่อยนะกองหลังผมเอาตัวเดียวนะผมเอาตัวเดียวนะแต่กองหลังผมไม่ค่อยเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวง้อเท่าไหร่นะ ผมต้องหากองหลังเดี๋ยวรอดูในทาเก้ก่อนผมส่งสเกลไปแนวมองแล้วว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอ้เป็นคนขอชื่อเป็นซีเวลครับผมคือยูเวนตุสนะไม่ต้องแปลกใจมันปิมอนเต้นะครับผมมันเหมือนไม่ได้ลิขสิทธิ์นะฟีฟ่าไม่ได้ลิขสิทธิ์ยูเวนตุสนะครับผม ก็เลยเป็นปิมอนเต้นะครับ เมนดี้ว่ะเก็บไว้ก่อนนะ บางตัวสำคัญกับทีมนะครับผม ว่าจำเป็นที่ต้องขายหมด ไปสามสี่ ผมไม่ได้กดแมตช์ pre-season มาเกลียดนะครับ ในทางเก็บไอ้นี่แล้วนะครับผมเดี๋ยวรอดูไอ้นี่ครับผมอามาตี้นะแดเนียลอามาตี้อายุน้อยอยู่เลยนะ เขาว่ากันนะถ้ายืมอ่ะอาจจะปล่อย อุ้ยน่าสนนะตัวไหนดีวะสองตัวเนี้ย ผมสนใจ เนธานอาเก้ว่ะนาธานนาธานเอเก้นะอาเก้อะไรไม่รู้ อ่านไม่ถูกมันโทบี้อันเดอร์เวล ก็ผมซื้อนี่ว่ะนี่เลยตัวนี้เลยตัวจี๊ดจ๊าด โหดด้วยนะเป็นเป็นกองหลังเดอะแบกของบอลมัดเลยนะครับผม จัดเลยดีกว่าตัวนี้เนธานอาเก้นะครับผม ก็ส่วนเรื่อง จะยื่นซื้อไงอะหรอ ขอดูก่อนนะเซนเตอร์แบ็กมีใครที่ไม่ค่อยได้ใช้ไหม ไม่เอาดีกว่านะเก็บไว้นะเราซื้อเงินสดเขาเรามีแบบแปดสิบห้าล้านอะน่าจะพอเลย ยื่นไปสิบเก้าล้านครับผม มันให้มาน้อยสุดนะสิบเก้าล้านขั้นต่ำของมันนะครับเราก็ยื่นไปสิบเก้าล้านก่อน ต้องการยี่สิบเก้าล้านนะเดี๋ยวต่อราคาหน่อยครับ ยี่สิบสามล้านไปเอาไหมยี่สิบสามล้าน มันต่อยี่สิบเจ็ดล้านแล้วผมเอายี่สิบห้าไปยี่สิบห้าล้าน ยี่สิบห้าล้านครับ เอาครับผมในทาเก้นะ โอเคผมตัดสินใจกับไอ้นี่แล้วโค้ชเลยแล้วนะผมเหลือต่อไปก็เหลือกับนักเตะกับเอเย่นนะผมว่าจะยังไงนะเราไปไปนี่กันเลยไปคุยเรื่องสัญญากันเลยดีกว่าไป มาแล้วในห้องห้องหนึ่งนะครับผม เอ้สวัสดี ขอบคุณที่มานะครับ โอเคอย่างแรกเลยผมต้องการเป็นตัวจริงนะเอเย่นพูดนะครับผมว่าต้องให้นักเตะกลายเป็นตัวจริง เข้าเป็นตัวจริงของทีมนะครับผม ผมก็โอเคไม่มีปัญหาอยู่แล้วอะอาเก้อะ โอเคครับผมแล้วก็โค้ชบอกว่าเอ้ยเอเย่นบอกว่าต้องการสัญญาสี่ปี ผมขอห้าปีไปยาวอยู่ยาวเลยจนอายุยี่สิบเก้าอ่ะ อาเก้ happy ครับผมก็โอเคเอเย่นก็บอกห้าปีครับผม ห้าปีคือโอเคนะครับ ส่วนค่าเสียสัญญาไม่มีนะครับผมก็โอเคครับไม่ต้องการอยู่แล้วค่าเสียสัญญานะครับ เสียสัญญาเตะผมอย่างเนย์มาร์ที่มันฉีกสองร้อยกว่าล้านนะครับผม ข้ามไป นักเตะต้องการค่าเหนื่อยห้าหมื่นสองนะซึ่งน้อยกว่าตอนที่อยู่บอลมัดอีกนะครับผมแปลว่านักเตะมาด้วยใจทั้งนั้นนะครับเนี่ยสุดยอด เอาเลยไหมเอาเลยไปห้าหมื่นสองนะครับ โอเคผมอาร์กี้เข้าสู่รั้วทีมสู่ของเราแล้วผมทีมนักเตะคนแรกนะพูดแล้วเนี่ยพันลินพันนะครับผม ทีมแรกนะครับผมเนธานาเก้นะนาธานาเก้อะไรไม่รู้ ใส่เบอร์สิบห้านะครับผมเดี๋ยวขอจัดก่อนขอจัดแป๊บนึง พี่ผมเนธานาเก้จะมาแทนไอ้นี่นะครับผมโอ้เล่นฝั่งนี้แบบฝั่งซ้ายเล่นฝั่งนี้แทนของอีแวนนะครับผม เบนชีเวลเปเรล่าประมาณนี้ครับผมทีม นี่ผมก็ไอ้นี่ไว้นะครับดีแคนไลท์นะครับผมไอ้ตัวนี้ครับผมนักเตะดาวรุ่งนะสัญชาติอังกฤษอยู่เวสต์แฮมนะผมก็ได้ส่งสเกาไว้แมวมองครับผมว่าฟอร์มเป็นยังไงนะการเล่นอะไรอย่างงี้เป็นไงนะครับผมส่งมาดู stat นั่นแหละเอาง่ายๆภาษาบ้านเราอะส่งมาดู stat ว่า stat เท่าไหร่นะครับผม ก็ผมต้องการดึงมาไปสำรองก่อนก็ได้ครับผมพัฒนาได้อีกไกลเลยนะครับผมสำหรับเด็กอายุเพียงแค่ยี่สิบขวบอะ เดี๋ยวผมดีเคนไลท์ก็ไอ้นี่นะเก่งสิบแปดนะผมก็จะจัดการซื้อเลยนะครับผม ของการอย่างมากนะตัวนี้ครับเป็นเด็กบ้านดาวรุ่งที่น่าสนใจที่สุดครับ เอากี่ล้านดีสิบเจ็ดล้านได้ไหมขั้นต่ำสิบเจ็ดล้านผมเราสิบเจ็ดล้านไปก่อนนะ น่าถึงยี่สิบล้านแน่นอนตัวนี้ ยี่สิบสี่ล้านเลยขอยี่สิบล้านได้ไหมยี่สิบล้าน เราซื้อเพื่ออนาคตครับผมไม่ได้ซื้อเพื่อใช้เลยนะครับผมสำหรับเลสเตอร์นะ ยี่สิบล้านไม่เอาว่ะ ขอยี่สิบสองล้านไหมยี่สิบสองล้าน โอ้ยโอเคผมเอาฮะยี่สิบสองล้านครับผม แล้วต่อสัญญาเตะกันเลยครับ โอเคผมมานะฮะ ให้ rotation ได้ไหมอ่ะ อ๋อต้องการ important นะ important คือตัวจริงแหละตัวจริงแทบทุกนัดนะครับผม ได้แต่สำหรับเล่นกับ เอ็น ดี ดี เอานะครับ สัญญาห้าปีเลยว่ะ จัดไป ผมอยากเล่นนะเนี่ย escape ไป คือไม่เอาค่าเหนื่อยอันนี้ค่าเหนื่อยก็ผมให้ที่ห้าหมื่นอ่ะ อันนี้ก็ให้ครับโบนัสก็ให้เจ็ดแสนพอ ดูซะเอาไหม เอาเว้ยมาแล้วผมเซ็นไปหนึ่งล้านผมเลสเตอร์ซิตี้ นี่ผมก็จัด ดีเคนไลท์เข้าทีมแล้วนะผมก็มาแทนนี่นะหัวฟูนะครับผมก็มันอยู่ตรงนี้แหละแล้วค่อยลงนะผมสับกับลงกับ เอ็น ดี ดี นะครับผม โอเคผมอยากเล่นแล้วเดี๋ยวไปเจอในเกมเลยนะผมทุกคน เดี๋ยวผมมาแล้วผมก็แมตช์แรกเนี่ยเจอวูฟแฮมตันแวลเลอร์นะครับผมก็เป็นแบบเหมือนเหมือนจริงเลยนะผมนัดแรกครับ แต่ไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะน่าชนะแล้วผมเจอวูฟแฮมตันนะครับ ไม่น่ายาก เดี๋ยวเลสเตอร์ตี้พบวูฟแฮมตันนะครับผมเล่นในบ้านนะครับผมบ้านของเลสเตอร์นะครับผม ภาพสวยใช้ได้ เดี๋ยวผมมาครับเกมเริ่มแล้วครับผมก็เป็นฝั่งเลสเตอร์ที่เคลียร์ก่อนนะครับผม บอลแมดิสันนะครับผมส่งมาที่เปเรล่า เจมี่วูดี้ก็จี้จ้าครับผมเจมี่วูดี้ยิง โอ้ ชนมุมออกไปครับลูกนี้ โค้ชถึงกับเซ็งเลย โอ้ไม่ชนมุมออกไปนิดเดียวเอง ปึ้ม ตีนซ้ายด้วยแหละ ยิงไม่ขนาดนั้นตีนขวาเรียบร้อยแล้วล่ะผมว่า เกมบุกของวูแฮมตันครับผมวูแฮมตัน เฮ้ยหลุดเฉยเลยอะแย่งดิอาเก้เร็ววิ่งโอ้วิ่งตามไม่ทันเหรอไม่ทันอยู่ วิ่งมันโอ้โหมันหลบสวย อุ้ยโอ้โหยิงโคตรน่ากลัว ยิงยั้งแรง เฮ้ยบานบานอะชื่อเต็มชื่ออะไรวะ จ่ายสวยครับผมวาดี้ฮะ วาดี้บันส่งคืนวาดี้วาดี้ยิงเย็ดลู พูดอะไรวะเข้าเลยเว้ยลูกหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับผมจากเจมี่วาดี้ฮะ นี่ค้างเลยค้างทีนี้ครับผมภาพช้าครับผม นะครับวิ่งมาง่ายๆนะครับมันวิ่งตามเจมี่วาดี้ไม่ทันเลยครับผมแล้วก็วาดี้สับสับอย่างเร็วครับผมตีนด้วยตีนซ้ายเข้าไปเลยฮะ โกนี่ล้มตัวนอนไม่ทันเลยครับผมสุดยอดครับผมเจมี่วาดี้ ฝั่งวูแมนตันผมบุกขึ้นมา อยู่กับจิมิเนส เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสไมขึ้นเซฟครับผมลูกนี้เดี๋ยวนี้ยิงค่อนข้างตรงตัวครับผมไม่ค่อยมีลุ้นอะไรมากแต่ก็ลุ้นอยู่แหละถ้าสมัยขึ้นแม่งเซฟวืดอ่ะ อ่านว่าอะไรวะ มันชื่ออะไรมันวันวะเฮฟวี่วันอะไรวะ เฮ้ยหลุดแล้วตอนนี้หลุดแล้วตอนนี้หลุดแล้วครับผมจากจิมิเนสนะ อาเก้อุ้ยอาเก้บล็อกสวย ที่ผ่านแล้วหลุดอุ้ย โอ้ฟาว อุตส่าห์ยิงติดแล้วจิมิเนสแต่แต่เมื่อกี้คุณคุณคนเห็นหรือเปล่า อาเก้ไปเสียบครับผมคุณนึกเสียบได้บอลแต่ไม่ยิงออกไปแล้วไอ้เสือกยิงติดด้วยไงแล้วได้จุดโทษอีก โอ้โหที่ผ่านแล้วผมรู้ไปทางไหน เออมาดิโหสไมเคิล super save ครับผม ของจริงสไมเคิล ไปแล้วครับผมเมดิสันส่งมาให้เอดีครับผมเอดีลากกระชี้ไปลากกระชี้อะไรลากจี้ไป ไปส่งให้เจมี่สวยครับผมโอ้โหสวยสวยเจมี่ดี้ยิงโอ้ติดบล็อก ยิงช้าไปหน่อยฮะ เห็นเห็นวาดี้วิ่งอย่างนี้ก็ ส่งคืน เตเลมองโอ้โห อะไรพิซิโออ่ะมันชื่ออะไรวะเซฟอ่ะโอ้เบอร์สิบเอ็ดอ่ะผมจำชื่อไม่ได้เมซันเปิดมารู้ก่อนอาเก้อาเก้ได้เปิดประเดิมประตูแรกแล้วไปเลยเบลล่าบิงโอ้มายิงย้อยโอ้โห เกือบเข้าครับ เดี๋ยวผมมาต่อที่ครึ่งหลังฮะเลสเตอร์นำหนึ่งศูนย์นะผมจากเจมี่วาร์ดี้นะครับ อุ้ยมันหลอกไอเวน แม่งบอดหลอกผม อุ้ยยิงเซฟผ่านแล้วได้อยู่ได้อยู่สวย เบลล่าผมส่งมา เดี๋ยวเลยมอง โอ้เลยมองส่งไม่ทันอีกแล้ว หายแล้ว อุ้ยโอ้โหทำไมขึ้นโคตรเซฟอะวันเนี้ยทำไมขึ้นเซฟจริงวันเนี้ย ดึงกลับมาก่อนให้บลันเมดิสัน เมดิสันล็อกสวยแล้วปั่นลูกนี้โอ้โห ปาทิซิโอนะไม่หาเลยมันยืนยืนดีครับผมปาทิซิโอ หมดเวลาผมเลสเตอร์นะไปหนึ่งศูนย์ครับโอ้โห เกือบแพ้เหมือนกันนะเกือบโดนยิงหลายรอบนะทำไมขึ้นช่วยเซฟไว้ได้เยอะเลยครับผม โอเคผมกับผมต้องขอจบคลิปไปก่อนนะถ้าถ้าทุกคนอยากให้ผมซื้อใครไม่รู้จะมีคนดูอยู่หรือเปล่านะหายไปนานขนาดนี้สองสามเดือนนะครับผมไม่รู้จะมีคนดูอยู่หรือเปล่าแต่ถ้ามีคนดูอยู่อยากซื้อตัวไหนที่ขอที่เป็นไปได้ครับผมว่าตังตังเราตอนนี้เหลืออยู่ที่ อ่าสามสิบเก้าล้านนะอ่ะซีมโกเป็นสี่สิบล้านไปนะครับผมเหลือสี่สิบล้านนะซื้อใครได้บ้าง ช่วยบอกหน่อยนะครับผมเม้นไว้เยอะนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ